สวัสดีอีลูกไผ่ปากประแดก
กองมันนั่นแหละอียาปากหมา
ปาดเดส้มไปลูกไผ่คนบอกแสบๆนะเด้อ
เอาบ่แสบแม่งนี่กูบ่เป็นผงสุรสได้นี่
เอาปะโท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 กูยามึงได้นี่กูยามึงเด็ดนี่
บ่ต้องโทษดอกบ่ต้องโทษดอกเมารถมันโลด
เอามึงอะไรกับกูอีหวานมันก็บอกว่าแสบแม่มึงเถอะ
เอา กูไม่ได้เงินปานนั้นเด้อภาษายาที่ซื้อกันกูหักมึงกูอยู่นะมึงพอแห้งแล้วเด้อ
ป้า อีหานี่ว่อนจากวงเดือนหาหันขาไปทางตะวันออกด้วยเนี่ย
โอ้เดี๋ยวนี้มึงไม่อยากนอนอยู่เฮียนแมันบ่มึงอยากไปนอนห้องไอซียูแมันบ่
ปาดติโทปาดติโทกูเลี้ยงอดเลี้ยงกันคนคือกันทั้งมากันแท้ศูนย์จนว่าตัวสั้นกูยังมันแล้วเลี้ยงขายจะมาถ่าด่าคุยเด้แน่ลูกไผ่จุ้ยๆกูอยากทุยน้ำลายถมเฮ้ยซ้อมผีตีนที่ว่าวิทย์มันเมืองลมเด้
ปาดมาเฮียนเขาใส่ได้ใส่เบ้าแง่กระดอกกระเดียแท้เบ้าแง่กระดอกกระเดียแท้เบ้าเป็นก้าวคักแท้บ่เป็นเมียจะมาสอนนะจ๊ะ หนีไปหอในคนฟังแต่ลางแค่ผุดไปเจ้
มึงจะให้กูไปหอนจะกูว่าเป็นหมามึงจะให้กับกูอ่อนมึงจะให้กับกูฮะมึงจะให้กับกูอ่ะ
โอ้มึงจะจังไหน
เอา เอา
โอ้มันจะไหนกับกูฮะ
แม่ โอ๊ย
โทษ ปัดโทษ
แม่ เจ้าเก็บหลายบ่แม่
เก็บว่าปานไหนดอกแต่กูเปียกนี่ที่
บ่เป็นหยัง
ไม่ไง ไม่อยากกินลาบหมู
มึงสิกินลาบหมูกินลาบไม่ไงหา
มาหิวข้าวอ้าว
ว้า
ป้า ใส่มึงหอก
โรคบาดไปจ้างไหน
ใส่ยังมันคือเสียกง่วง
ไปแม่ไปแม่
ลูกไปตีควาย
กูไปทางผี
เอาอีกจักบาทเอาบาทวะ